สวัสดีครับผมอยู่กับผม ninetybomber คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรถถังกองทัพแดงอีกหนึ่งคันอีกแล้ว คลิปที่แล้วก็ IS-2 แต่รอบนี้ก็ขยับยกขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นยุคปลายสงครามเย็นละก็คือ รถถังตระกูล T-72 นะครับผมซึ่งคันจะเป็นรุ่น A เป็น T-72A ก็อยู่ตรงนี้ นี่ เป็นจุดเริ่มต้นของรถตระกูล T-72 ทั้งหลายนะครับ โอเค T-72A แรง6สัญชาติสหภาพโซเวียต Battle Rate 9.3 อาวุธประจำตัวรถนะครับผมก็.50 NSVT กระสุน3นัดเป็นปืนบนหลังคาของผู้การ 7.62 PKT ไปชินกันกระสุน 2,000 นัด เป็นร่มแกน Smooth Ball 2 2A46M 125 มมขนไปได้ 44 นัด First Stage 22 Smoke 12 ลูกยิงออกทีละ 2 อัตราการหมุนป้อมปืน 14.8 องศาต่อวิ มุมกด -6 มุมเงย 13 อัตราบรรจุกระสุน 7.1 วิ เป็น auto load นะครับ เกราะตัวถังด้านหน้า 110 ด้านข้าง 80 ด้านหลัง 40 ป้อมปืนด้านหน้า 125 ด้านข้าง 102 ด้านหลัง 65 แล้วก็ composite นะครับ ตรงตัวถังก็ Tektolyte 101ตรงป้อมปืนตรงนี้จะเป็น quad core 115 มิล ตรง เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างแม่งแล้วกัน 150 ถึง 400 ก็ ถือว่าหนาอยู่ นะครับ แต่ว่าไม่ได้หนาเท่าไหร่ใน rate นี้นะ โอเค พลรถนะครับผม 3 นายจะมีผบ.พลปืนพลขับ น้ำหนัก 41.8 ตัน แรงเครื่อง 780 แรงม้า ครบรอบที่ 2,000 Max Speed 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันนะครับ ก็มีเกราะเสริม ที่เพิ่มน้ำหนักมา 800 ก็เสริมมันไม่ได้เสริมจริงๆNight Vision ESS Laser กระสุนนะครับผม 2 ตัวนี้จะเป็น base รถรัสเซียยุคใหม่ๆอยู่แล้ว ก็เหมือนกันหมดนะครับ นี่ 3BM9 0 องศา 10 เมตร เจาะ 321 30 องศา 279 60 องศา 182 3BM15 0 องศา 10 เมตร เจาะ 440 30 องศา 361 60 องศา 169 3BM22 0 องศา 10 เมตร เจาะ 425 30 องศา 360 60 องศา 193 ซึ่งไอตัวนี้จะเป็นกระสุนตัวท็อป แต่ว่าผมไม่ใช้ ผมใช้ตัวนี้พอ เพราะมันแรงอยู่แล้ว และอีกอย่างรถ rate เนี้ยเจาะแรงไปก็เท่านั้นแหละ นะครับ ถ้าเจาะแล้วไม่ตายนะ เจาะแรงไปก็เท่านั้น โอเค T72A นะครับผมก็จะเป็นรถต้นตระกูลของรถตระกูล T72 ทั้งหมดทั้งมวลที่มีในเกม ซึ่ง แน่นอนแหละว่ามันเป็นตัวแรก นั่นหมายความว่าอุปกรณ์อัปเกรดอะไรก็ไม่มี <laughs> ไม่มี <laughs> จริงๆ ซึ่งโอเคข้อดีข้อเสียของมันนะครับผม ข้อดีของมันหลักๆเลยก็คือเกราะของป้อมมันที่ค่อนข้างจะหนาปืนที่ค่อนข้างจะแรง แล้วก็มีแค่นี้แหละ ข้อเสียของมันเลยก็คือ เกราะตัวถัง กับป้อมปืนที่หนา แต่ กระสุนที่เราจะไปเจอ นะครับ อย่างมากเลยคือเจาะ500กว่าๆซึ่ง กระสุนสต็อก 2A4 เจาะหน้าคันนี้เข้า ซึ่งไม่ต้องไปหวังหรอกให้มันยิงป้อมเราเพราะว่ามันจะเล็งตัวถังเราก่อน นะครับซึ่ง รถเล่นรัสเซียเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วแหละว่าต้องยิงตรงไหนก็นั่นแหละจุดตายเดิมๆเพจล่าง เหมือนเดิม ไปต่อมาการหมุนป้อมปืนที่อืดที่สุดในซีรีส์ แต่ว่าไม่เท่ากับ T72 Moderna ไอตัวนั้นไม่เท่าแต่ก็ถือว่าอืด ใครที่เล่นนาโต้แล้วมาจับรัสเซียก็อาจจะ ตะกิดตะกิดเหมือนผมอ่ะ ตามนั้นเลย แล้วก็พอบอคุมปืนหลักไม่ได้เท่ากับว่าถ้าเกิดเราถูกยิงแล้วพลปืนตายเราไม่มีสิทธิ์ยิงสวนเขานะ <laughs> แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ การถอยหลังที่เมนรัสเซียรู้ๆกันอยู่ว่าแม่งทุเรศ จริงๆแล้วก็ดับฝันไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่เอ้ยคันนี้มี skin นี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยสวยว่ะน่าซื้อ skin นี้ไม่มีขายนะครับ และไม่ใช่ skin พิพิธภัณฑ์เป็น skin โหลดเอา <laughs> นะ ซึ่งภาพจำของผมนะครับผมรถ T72A เนี่ยภาพจำของผมก็คือสงคราม อิรักอิหร่าน ตอนที่ยังไม่ได้ไปตีกับอเมริกัน ก็รถคันนี้ก็จะเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอิรัก นั่นแหละภาพจำของผมก็เลยหา skin อิรักมาลงให้มัน นะ ก็ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็วิธีการเล่น เล่นแท้งไปเลย แต่ว่าแท้งแบบไปกับเพื่อน เพราะว่าเราถอยหลังไม่สู้ใครอยู่แล้ว ปืนก็ดีแต่ 7.1 นี่ถือว่านาน โหลด 7.1 7.1 นี่ถือว่านานมาก นะครับในห้อง top rank ก็ ระวังกันดีๆนะ ตามนั้นเลย ก็นั่นแหละไปกับเพื่อนให้เพื่อนช่วยยิงช่วยซับ นะครับ โอเค gameplay ดีกว่า let's go ยิงอะไร Leopard 1เรียบร้อย โหลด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  อะไรวะจีพาด Leopard 1อีกคันนึง โหลด เอาละน่าจะถึงจุดหากินแล้วล่ะ ชิฟเทิล โหลดเดอร์แคนนอนบีช ช็อตแคล ย้ายไม่อยู่ มาละทีพาด เรียบร้อย โหลดกระสุน ไทย16เครื่องพัง เฮ้ยโผล่อยู่ ยิง HE แล้วกัน เร็วๆๆๆๆๆๆๆ เรียบร้อย อะไรเนี่ยพูม่า โอเค วาย แม่มึง แล้วนี่เฮียเนี่ย อัพเทียอเกนไม่แปลกหรอกไอ้สัตว์มึงหยิบอะไรมาเนี่ย โอ้ เรียบร้อยไทย16นี่ 2K ถังน้ำมัน อะไรวะ โอ้ย สวยสวย Fuck Fuck เชี่ยยิงติดอะไรเนี่ย Commander ไม่โดนกระสุนวะ โอเค CV ตาย 2K เมื่อกี้ลูกดันแม่ง CV Loader Gunner Fuck สวย จรวดแซม พูม่า สวย โอเค ไม่ต้องแล้ว CV ตายเรียบร้อย ดันแม่งเลย เข้าบ้าน โอ้ย เละเทะ จรวด CV Gunner Engine Transmission สวย ไม่ค่อยได้ยิงใครเลยไปตานี้ ไหนไม่ได้ยิงแอซิไป5ละ โอ้ยเดือดจังวะ
私たちは優勢だ。このまま全力で押すぞ。
พ่อหนุ่ม KV2 ไปไหนละ เปลี่ยนรถไล่เหี้ย <laughs> เรียบร้อย เอาซิลอต ร้อย เฮ้ยตั้งนานได้ยิงอยู่ตัวเดียว <laughs> ผมว่าทีมแม่งเดือด โอ้ โอ้ยเหี้ย เดือดชิบหาย
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ก็ตามที่เห็นนะครับผมว่า มันก็ดีแหละ แต่ด้วยความที่เราอัพ tier บ่อย รถคันนี้ก็เลยกลายเป็น ขยะ ก็เข้าใจกันก่อนว่ามันเป็นรถคันแรกของซีรีส์อะไรหลายอย่างที่ต้องอัปเกรด ของที่มันจำเป็นก็ รอรุ่นต่อไป นะครับ ของที่จำเป็น
ซึ่งผมก็สงสัยว่า ทำไมในคลิปที่กูถ่ายทำไมมันกูเล่นอย่างนี้วะเนี่ยทำไมตอนกูไม่ถ่ายกูได้นูกมาลูกหนึ่งอะไรวะเนี่ยงง ก็ไม่รู้ เหมือนกัน ตามนั้น แค่ผมก็ถ้าชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Sub ให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโว้ย